มาต่อกันที่สงขลากันบ้างครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านลั่นฆ้องเปิดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครบรอบ 183 ปี เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยจีนสร้างความศรัทธาและความภาคภูมิใจแก่ประชาชน พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวคึกคักในย่านเมืองเก่าสงขลาเลยครับนี่เป็นบรรยากาศที่ท่านดร.โชตินรินทร์เกิดสมครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เมืองสงขลาครบรอบ 183 ปี ซึ่งในปีนี้ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 24 มิถุนายน ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาย่านเมืองเก่า โดยงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่เขาร่วมไม้ร่วมมือกันจัดงานขึ้นทุกปีครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นได้ร่วมสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพร้อมกับสัมผัสคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองเก่าสงขลาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนควบคู่กับการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยครับภายหลังพิธีเปิดอย่างเป็นทางการได้มีพิธียกเสาโกเต็งซึ่งเป็นเสาเทวดาครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรมสำคัญของงานสมโภชครั้งนี้ด้วยครับก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาร่วมไม้ร่วมมือกันมาร่วมใจกันยกเสาไม้ไผ่ความยาว 17.50 เมตรขึ้นกันอย่างพร้อมเพรียงนี่ตามภาพที่เห็นนี่เป็นแรงกำลังศรัทธาของพี่น้องชาวสงขลา
ค่ะ
บรรยากาศภายในงานเรียกได้ว่าคึกคักมากครับมีการประดับประดาโคมไฟจีนสีแดงสวยงามในทั่วพื้นที่ศาลเจ้าแล้วก็ย่านเมืองเก่าครับรวมทั้งมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมจีนอย่างเช่นเนี่ยฮะเชิดสิงโตนะมีอุปรากรจีนนี่มีงิ้วให้ดูด้วยนะครับเป็นอุปรากรจีนเองกอควบคู่กับการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างโขนแล้วก็มโนรารวมไปถึงมีการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองสินค้าชุมชนนำมาสร้างสีสันความประทับอกประทับใจให้แก่ผู้มาร่วมงานในระยะเวลาของการจัดงาน 8 วันเต็มไปเที่ยวกันได้ที่สงขลาครับ
ใช่ค่ะคำกล่าวที่ว่าประเทศไทยรวยวัฒนธรรมนี่ไม่เกินจริงเลยนะคะหลากหลายจังหวัดก็เตรียมจัดงานประเพณีอย่างยิ่งใหญ่ตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่
ครับ